จามใส่เพื่อนล่ะ ทำไมลูก หนูแดงมันทำเนาะ หนูแดงมันทำหนูเตยน่ะลูก ไม่รู้ใครทำใคร <laughs> เออ อืม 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 อ๋อลูกก็โอ้ เอา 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 ไม่ลูก ไม่ ไม่ เออ มันไปแล้ว เออ มันไปแล้ว เออ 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 อืม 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 เอา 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 เออ เอา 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 หางพี่หูพับ เออ เอาเล่นหางพี่หูพับ เอา มันก็หนุกหนานกัน อะไรกันอีก เอา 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 หนูตาลนอนอยู่ลูก เน่ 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 อ่ะ อ่ะ เจ้ากิจเจ้าเกา อ่ะ ไอ้แป้น ไอ้แป้น แป้น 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 จุ๊บแป้น ไป จุ๊บแป้น นั่งตาแววเต็มแป้น ฮะ ทำไมลูก หนูตาลกำลังนอนใช่ไหมคะ โอ้ หนูตาลนอนอยู่ หนูเตยนี่มันร้ายจริงๆเลยเนาะ โอ้ย มันดีด ไอ้หนูเตยมันดีด อืม คะ เอ้ย เอาเลยล่ะ เอาเลยล่ะ อะไรกัน มือติด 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 เออ โอ้โดนตาอีกแล้ว โดนตาอีกแล้วลูก เอาไปลบกันในนู้นเอา อะไรกันอะไรกัน เอ้ยแสบเรื่องกับน้องเบาๆ เอาออกมาออกมา โอ้ลูกสาวแม่ลูกสาวแม่ออกมาค่ะโอ้คนสวยของแม่ออกมาค่ะ โอ้ยพี่แสบมันทำน้องเหรอคะ พี่แสบทำหนูดีเหรอคะ